สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะวันนี้นะคะก็พบกับดิฉันวรวรรณทิพวารีลมค่ะ ก็เราได้รับเกียรตินะคะจากแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะวันนี้โดยท่านนี้นะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาพรแนวบุตรค่ะอาจารย์นะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชนค่ะก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการแพทย์ทางเลือกมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิบำบัด SKT ค่ะเพราะอาจารย์ท่านเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเรื่อง SKT เป็นยังไงทำไมถึงเรียกว่าสมาธิบำบัดนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะถึงความเป็นมาแล้วก็ประโยชน์ของเรื่องของ SKT เนี่ยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับสมาธิบำบัดที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็มีชื่อย่อว่า SKT นะคะคิดค้นโดยรองศาสตราจารย์ดรสมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีนะคะ ตอนที่ท่านคิดท่านอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะซึ่งSKT นี้ก็เป็นหนึ่งนะคะในโครงการของ กรมแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ให้ทำในผู้ป่วยเรื้อรังทั่วประเทศเพื่อควบคุมอาการนะคะร่วมกับ การแพทย์แผนปัจจุบันนะคะซึ่งกลไกของการฝึกสมาธิบำบัดนี่นะคะก็จะเป็นการควบคุมประสาทสัมผัสทั้ง6นะคะร่วมกับสมาธิแบบเคลื่อนไหวแล้วก็ผสานกับการกำหนดสมาธิแบบหายใจนะคะซึ่งก็จะส่งผลนะคะให้การทำงานของระบบประสาทนะคะระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะแล้วก็อารมณ์พฤติกรรมดีขึ้นก็ดังนั้นก็จะส่งผลที่ดีนะคะต่อการควบคุมพวกโรคเรื้อรังต่างๆรวมทั้งเป็นการผ่อนคลายด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็พอจะทราบความเป็นมาแล้วก็ประโยชน์ทั่วๆไปนะคะแล้วก็ทราบมาว่าปกติ SKT นี่ที่เคยอ่านๆมาหรือเคยรับรู้มาเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด7ท่าใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์เขาคิดไว้7ท่าแต่ทุกวันนี้ก็ มีถึงท่าที่8นะคะซึ่งท่าที่8นั้นก็จะเป็นการช่วยเหลือนะคะในพวกพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขแต่ว่าถ้าฝึกเองจะเป็น1-7ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้อาจารย์เลือกท่าอะไรมาสอนกับพวกเรากันนะคะอาจารย์
ก็จะเป็นท่าที่7นะคะเรียกว่า SKT7 นะคะซึ่งท่านสามารถเข้าไป search ได้ในมหิดล Channel นะคะพิมพ์คำว่าสมาธิบำบัดหรือคำว่าตัว S สิงคโปร์นะคะตัว K King แล้วก็ T Thailand SKT นะคะก็จะเจอแล้วสามารถทำได้วันนี้ก็จะพาฝึกนะคะท่าที่7นะคะซึ่งมีชื่อว่า สมาธิเคลื่อนไหวไทยจี้กงเป็นสมาธิแบบหายใจแล้วก็ผสานกับจี้กงนะคะ
แล้วท่านี้มีประโยชน์ไงบ้างคะอาจารย์ก่อนที่จะฝึกเนาะคุยกันนิดนึงก่อน
ก็ ท่านี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์นะคะในการที่จะ ช่วยคลายกังวลนะคะดังนั้นนะคะก็คนที่มีปัญหานอนไม่หลับก็จะหลับดีขึ้นนะคะแล้วก็จะลดพวกอาการท้องผูกนะคะจากนั้นก็
อืม
จะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ต่างๆด้วยให้ผลดีในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็ ระดับไขมันในเลือดก็ช่วยด้วยแล้วก็ระดับความดันโลหิต
ค่ะ
นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราขอเริ่มสาธิตกันเลยนะคะอาจารย์สาธิตแล้วก็ขอทำไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะงั้นจะเชิญอาจารย์วรวรรณทำไปด้วยนะคะขั้นแรกนะคะก่อนที่เราจะเริ่มฝึก SKT นะคะก็เทคนิคนี้นะคะจะต้องนับเลขช้าๆหายใจช้าๆนะคะก็จะมีเทคนิคอยู่ว่าหายใจเข้าทางจมูกนะคะกลั้นไว้นิดนึงแล้วก็จะหายใจออกทางปากโดยการเป่าปากออกเบาๆยาวๆนะคะเราจะผสานหายใจกับท่าที่7นะคะ เวลาที่จะฝึกให้สวมเสื้อผ้าสบายๆนะคะยืนแยกเท้านิดนึงนะคะยืนแยกเท้าจะได้ช่วยในการทรงตัวแล้วก็เอามือขึ้นมาวางที่เอวแบบนี้นะคะมือไม่เกร็งเนาะค่ะ เกร็งก็คือฝ่ามือไม่เหยียดไม่ติดกันนะมือสบายๆนะคะ จะให้อาจารย์วรวรรณลองถามไปพร้อมกับอาจารย์นะคะก็คือหายใจเข้าเราจะขยับมือเข้านะคะสาธิตก่อนเนาะซักซ้อมแบบนี้นะคะ มือไม่ติดกันนะคะดีมากค่ะห่างกันประมาณนี้แล้วเราก็จะกั้นลมหายใจกลั้นนับ1กลั้นนับ2นับเลขช้าๆนะคะอย่าเพิ่งบ่นกลั้นนับ3เป่าปากออกเบายาวพร้อมขยับมือออก อันนี้เป็นหนึ่งรอบหายใจลองอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าเราจะขยับมือเข้าค่ะ หายใจเข้าทางจมูกเนาะช้าๆสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวกลั้นลมหายใจไว้ค้างมือไว้ห่างประมาณ 1-2 นิ้ว กลั้นหายใจนับ1กลั้นนับ2กลั้นนับ3เป่าลมออกเบายาว ค่ะซึ่งท่า7นี่นะคะมันจะมีอยู่2ท่านะคะอันนี้เป็นท่าแรกจะทำ15 ครั้งพอครั้งที่16ถึง30จะเป็นอย่างนี้นะคะเวลาหายใจเข้าเราจะค่อยๆยกมือขึ้นไป ยกไหล่ด้วยหันฝ่ามือหาการกลั้นหายใจค้างไว้นับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกทางปากเบายาวลดมือลงอันนี้16อีกทีนะคะหายใจเข้าค่อยๆยกมือขึ้นไป กลั้นหายใจไว้ค่ะกลั้นนับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกทางปากเบายาวลดมือลง17 18 19จนถึง30ได้เนาะอาจารย์วรวรรณงั้น
ได้ค่ะ
จะสาธิตอย่างนี้นะคะก็คือท่าที่7อย่างเงี้ยนะคะ ขยับมือเข้าอย่างเงี้ย จะทำให้ดูสัก5รอบแต่ในความเป็นจริงต้อง15เนาะค่ะแล้วก็ ยกมือขึ้นอย่างเงี้ย นะคะอีก5รอบ
อืม
นะคะจะเป็นการสาธิตก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะท่านี้ต้องหลับตาค่ะค่อยๆหลับตาลงช้าๆนะคะยกมือขึ้นค่ะ ค่ะ หายใจเข้าขยับมือเข้าค่ะ กลั้นหายใจไว้ นับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกเบายาว พร้อมขยับมือออกวางที่เอว ครั้งที่หนึ่ง ปิดปากหายใจเข้าทางจมูกขยับมือเข้าค่ะ กลั้นลมไว้กลั้นนับหนึ่ง นับสอง นับสาม ผ่อนลมออกเบายาว ครั้งที่สอง ค่ะ ปิดปากหายใจเข้าขยับมือเข้าค่ะ กลั้นลมไว้กลั้นหายใจนับหนึ่ง นับสองนับสาม ผ่อนลมออกทางปากเบายาวพร้อมขยับมือออก ครั้งที่สาม ปิดปากหายใจเข้าขยับมือเข้า กลั้นลมไว้กลั้นหายใจนับหนึ่ง นับสองนับสาม ผ่อนลมออกทางปากเบายาว ครั้งที่สี่ ปิดปากหายใจเข้าขยับมือเข้า กลั้นลมไว้ค่ะกลั้นนับหนึ่ง นับสอง นับสาม ผ่อนลมออกทางปากเบายาวพร้อมขยับมือออก ครั้งต่อไปจะยกขึ้นนะคะปิดปากหายใจเข้าค่อยๆยกมือขึ้นไปยกไหล่ขึ้นด้วยตายังหลับอยู่เนาะกลั้นลมไว้ค่ะนับหนึ่ง นับสองนับสามหันฝ่ามือเข้าหากันนะคะผ่อนลมออกทางปากเบายาว ลดมือลงวางที่เอว ครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้ายกมือขึ้น กลั้นลมไว้ค่ะกลั้นนับหนึ่ง นับสอง นับสาม ผ่อนลมออกทางปากเบายาว ลดมือลง ครั้งที่สองห้าครั้งเนาะ หายใจเข้าทางจมูกค่อยๆประคองมือขึ้นไป กลั้นลมไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสามนับเลขช้าๆนะคะผ่อนลมออกทางปากเบายาว ลดมือลงวางที่เอวครั้งที่สามต้องทำช้าๆ ปิดปากหายใจเข้าค่อยๆประคองมือขึ้นไปค่ะ กลั้นหายใจไว้นับหนึ่ง นับสองนับสาม ผ่อนลมออกเบายาวลดมือลงวางที่เอว ครั้งที่สี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปิดปากหายใจเข้ายกมือขึ้นไป กลั้นหายใจไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ผ่อนลมออกทางปากเบายา ว ลดมือลงวางที่เอว เอาละค่ะ ค่อยๆวางมือลงข้างลำตัวนะคะ เมื่อจบนะคะ ก็จริงๆท่านต้องทำนะคะ ขยับมือเข้า 15 ครั้ง ยกมือขึ้นอีก 15 ครั้ง รวมเป็น 30 พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะหายใจออกยาวๆนะคะ เป่าปากเบายาวค่ะ ปิดปากหายใจเข้าค่ะ กั้นลมไว้ กลั้นนับ 1 นับ 2 นับ 3 ผ่อนลมออกเบายาว ครั้งที่ 1 ประมาณ 10 ครั้ง แต่เราจะสาธิต 5 นะคะ ปิดปากหายใจเข้าค่ะ กั้นลมไว้ ค่อยๆผ่อนลมออกทางปากเบายาว ครั้งที่ 2 ปิดปากหายใจเข้าค่ะ กั้นลมไว้ ผ่อนลมออกทางปากเบายาว ครั้งที่ 3 ปิดปากหายใจเข้า กั้นลมไว้ ผ่อนลมออกทางปากเบายาว ปิดปากหายใจเข้าค่ะ กลั้นลมไว้ ผ่อนลมออกทางปากเบายาว ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ วันนี้เราก็ได้ฝึก SKT ท่าที่ 7 ไปนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ฝึก SKT ท่า7นะคะอาจารย์รู้สึกเลยว่ามันเหนื่อยทั้งที่ทำแค่ไม่ครบเซตนะคะอาจารย์แค่อย่างละ5ครั้งเองอะรู้สึกเหนื่อยเลยอะ
ค่ะ
เริ่มเหงื่อเริ่มซึมอะค่ะ เริ่มมาเลยเอ๊ะไม่ทราบว่าอันนี้ค่ะอาจารย์ท่านี้มีข้อห้ามหรืออะไรไหมคะอาจารย์ข้อควรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ อยากจะฝากนิดนึงนะคะว่าเวลาที่เราจะฝึกนะคะ ก็ควรที่จะอยู่ในที่อากาศถ่ายเทเนาะ แล้วก็สวมเสื้อผ้าหลวมๆนะคะ
อืม
ก็ เวลาฝึกนะคะ ใจต้องเป็นสมาธิ หมายความว่าอย่างนี้นะคะ หมายความว่าไม่คิดเรื่องอื่นนะคะ ไม่สนใจสิ่งแวดล้อมเนาะ
อืมอืม
จดจ่ออยู่กับเลขที่นับ นะคะ ก็นับเลขช้าๆนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวช้าๆ เพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ แล้วก็อวัยวะต่างๆด้วย
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็นิดนึงได้ไหมคะอาจารย์ถ้าสนใจจะฝึกนี่ควรจะทำตอนไหนคะเช้ากลางวันเย็น
อ๋อ สำหรับท่า7นี่นะคะ ในคนทั่วไปนะคะ ที่ไม่ได้เป็นเบาหวานหรืออะไรนะคะ ก็ ฝึกตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น หรือว่าตอนก่อนนอนก็ได้นะคะ วันละครั้งสำหรับคนที่สุขภาพดีโดยทั่วๆไปนะคะ
อ๋อ
แต่ว่า ถ้าคนที่เจ็บป่วยแล้วนะคะ ถ้าเป็นเบาหวานเป็นความดันก็ควรวันละ2ครั้งนะคะ หมายถึงว่าเช้า 30 รอบลมหายใจนะคะ ตอนเย็น 30 รอบลมหายใจนะคะไม่ควรมากกว่านั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ควรน้อยกว่านั้นแล้วก็ในผู้ป่วยเบาหวานนะคะอาจารย์น้ำตาลมันจะลงไวมากนะคะ
อืม
ในผู้ป่วยเบาหวานนี่ควรฝึกนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วสัก 30 นาที หรือว่า ช่วงแรกที่ฝึกนะคะน้ำตาลมันลงไวก็อาจจะรู้สึกว่า วูบก็ให้อมลูกอมนะคะ
อืม
ชั่วคราวแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
นั่นก็เป็นข้อควรระวังนะคะค่ะก็เวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะถ้ามีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอนะคะหรือว่าที่จะต้องการติชมรายการค่ะก็ส่งนะคะอีเมลนะคะมาได้นะคะที่ nuradio107.25@hotmail.com ค่ะหรือว่าจะไปคอมเมนต์ท้ายรายการก็ได้นะคะที่ NU นะคะ Facebook NU Radio นเรศวรค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมรายการมาโดยตลอดค่ะพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันแล้วก็ทีมงานนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ